หนูตอนแรกไม่คิดว่ามันจะผอมเร็วขนาดนี้แบบมันจะยุบเร็วขนาดนี้แค่แบบตอนที่หนูรู้สึกเนี่ยประมาณ5 วันตอนที่ทำแล้ววันที่ห้า หนูรู้สึกว่าผมหนูเล็กในหนูก็เลยไปวัดดูหนูก็ดูว่ามันเล็กมาหนูมีความสุขมากแล้วหนูก็ไปพูดไปบอกกับแฟนว่าหนูผอมมา
อืม
เขาก็ดีใจมากค่ะหนูก็โคตรดีใจในวันนั้น ตอน
แล้วความง่ายของโปรแกรมเนี่ยเป็นยังไงบ้างลูก
ก็มันไม่ยุ่งยากอะไรนะคะมันก็เหมือนชีวิตปกตินะคะแต่ก็ไม่ต้องไป แบบยังไงนะแบบไม่ต้องไปทานอาหารจุกจิกเลยไม่ต้องเสียตังค์ในทุกวันนี้
แปลว่าตอนที่เข้าโปรแกรมเนี่ยเรารู้สึกว่าประหยัดมากกว่าตอนที่ไม่ได้เข้าโปรแกรมอีก
<laughs> จริงค่ะ
เอออะไรบ้างที่เรารู้สึกเปลี่ยนแปลงในตัวเอง
ขาขานี่มันเล็กมันนิดหน่อย
8 วัน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้คือเช็ดกระจกด้วยลูก <laughs> จากที่กางเกงไม่เหลือเลยนะตอนนี้กางเกงเหลือเห็นป่ะเห็น
เออเออใช่ใช่
กางเกงป่ะ
เออหนูวันนี้หนูถ่ายรูปหนูก็บอกว่าเอ๊ะกางเกงทำไมมันถึงแบบรู้สึกว่ามันใหญ่ใหญ่นิดหน่อยแบบว่า <laughs> ไม่คิดว่ากางเกงจะใหญ่ขนาดรวมอะถ้าพี่ไม่เชื่อหนูยังไม่สังเกตนะคะนี่โอ้ข้างหลังนี่ก็ต่างเยอะเนาะคะ
ใช่ต่างเยอะมากภาพวันแรกเนี่ย
ขึ้นมาเองป่ะ
กางเกงมันยังแบบมันยังติดกระดุมไม่ได้นะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตอนเนี้ยเอวเริ่มเอสแล้วอะเอวแบบว้าวแล้วอะ
เออ
เนี่ยใช่ป่ะ
ใช่
กางเกงคนละทรงแล้วอะ
ใช่ค่ะหนูไม่คิดจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะนี่ถ้าหนูไม่ใช่คนใส่มันมีความสุขมากมีความสุขมากเลยค่ะพี่หนูไม่รู้ว่าเนี่ยแบบว่าหนูไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อน
อยู่คนเดียวนะ จริงมาก
ไม่ใช่มีความสุขนิดหน่อยนะมีความสุขมากๆเลยค่ะวันนั้น
อืม
ก็เลยตั้งใจมากเมื่อก่อนที่ทำ IF ใช่ไหมคะพุงมันก็ไม่ได้ยุบนะคะมันก็แบบรู้สึกมันใหญ่อยู่
อืม อืม
มันไม่เคยรู้สึกจะยุบ
ทำ ตอนนั้นเราทำ IF มากี่เดือนก่อนหน้านั้นอะที่เราก่อนจะมา
สองเดือนสองเดือนมั้งคะพี่ต่างกันที่แบบว่า IF มันต้องอดอาหารแบบว่ากลางค่ำกลางคืนไม่ต้องกินใช่ไหมอันนี้เนี่ยเราก็ได้กิน
อืม
แต่ว่ามันก็อิ่มมันอิ่มตลอดเวลาค่ะพี่มันตังเนี่ยมันอิ่มตลอดเวลาอยู่
เนี่ยแหละถ้าเราลดแบบถูกวิธีนะเราเข้าใจเรื่องสารอาหารนะเราจะไม่ต้องทนหิวก่อนหน้าเนี้ยอะที่เจเจยังลดไม่ได้อะเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องสารอาหารจริงปะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ระหว่างคอร์สเนี่ยพี่จะคอยเติมความรู้ให้เราอยู่แล้วเรื่องสารอาหารเรื่องการกินโปรตีนเรื่อง การดูแลตัวเองแบบเนี้ยแล้วหลังจากเนี้ยถ้าเราจบคอร์สอะเราก็จะมีความรู้เอาไว้ดูแลตัวเองแล้วจะบอกว่าถ้าเราดูแลตัวเองดีนะเราจะไม่กลับมาอ้วนเลยเพราะวันนี้เราได้ลดไขมันและฟื้นฟูระบบเผาผลาญไปด้วยแล้วเราเข้าใจเรื่องการกินไปแล้วอะโอเค
พี่เอิงคะพี่เอิงดูแขนหนูสิคะมันเล็กไปนะคะ
ใช่
ดูแขนฮะ ตอนแรกหนูไม่เห็นแต่ตอนนี้เห็นไม่คิดจะเล็กไปอะพี่ดูเนาะอะพี่ดูดีๆเห็นไหมพี่
เออพี่เห็น
มันมีความสุขมากจริงๆพี่
<laughs> จากที่แบบติดกระดุมไม่ได้มันเยอะมากเลยนะมันหลายนิ้วมากพุงลดไปกี่นิ้วละ
สองนิ้วมั้งคะพี่มันไม่ใช่น้อยๆอะสองนิ้วมันก็เยอะนะคะพี่มันไม่ลดมันลดยากค่ะหนูจะเนาะใช่ไหมคะหนูอยากจะพูดคือมันลดยาก
อืม พี่ว่ามันไม่ใช่สองนิ้วด้วยนะเจเจลองวัดดีๆนะดูดิ
โอ้ใช่
เนี่ย กางเกง
ใช่ค่ะ
โอ
ไม่เทียบไม่เห็นนะนี่หนูไม่เห็นจริง
้ เนี่ยแหละเหตุผลที่ต้องมีโค้ชเพราะว่าถ้าเราไม่มีโค้ชใช่ปะเราจะลดแบบบางทีเราลดไปผิดทางเราก็ไม่รู้ตัวนึกออกปะ
ๆใช่
บางทีลดแล้วแม่งอ้วนขึ้นด้วยอ่ะ แต่อันเนี้ยพอ8 วันอ่ะมาเทียบเฮ้ยอุ้ยขากางเกงลดไปขนาดนี้มันมีกำลังใจไปต่อไอ้ก้อนเนี้ยมันดูแน่นขึ้นเพราะว่ากางเกงมันติดได้เดี๋ยวรอบหน้าก้อนนี้ก็เริ่มเล็กลงละ
ค่ะ
เออ
จริงเหรอคะ
จริงดิเออเอามี8 วันเองอ่ะ
ค่ะ โอ้เล็กๆค่ะพี่
เออ
มันเหมือนใช้ฟิลเตอร์หรือว่าใช้อันที่ทำให้แขนเล็กเลยเนาะ
ก่อนหน้าเนี้ยเราดู TikTok พี่อ่ะ เจเจดู TikTok พี่มากี่เดือนนะ
ค่ะ ดูมาตั้งแต่เดือนสามอะค่ะแต่ส่วนมากหนูก็จะดูที่พี่ดีรีวิวกับนักเรียนอะไรแบบนี้ที่เป็นหนูแบบนี้หนูดูอันนี้ส่วนมาก
3 อาทิตย์ อ่า อ่าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ไปอยู่บนรีวิวแล้ว <laughs> ขออนุญาตไว้ล่วงหน้าเลยนะแล้วตอนที่เราดูรีวิวอะเรารู้สึกยังไง
หนูก็คิดว่าเออมันไม่น่าเชื่อบางทีแต่ว่าเห็นพี่ลงมาเยอะใช่ไหมคะหนูก็คิดว่ามันน่าจะใช่เพราะว่าถ้าถ้าแบบ ถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่มีอะไรที่มันลงเยอะขนาดนี้นะคะพี่
พอมันเป็นตัวเราอะที่วันนี้เราได้เข้ามาลดด้วยกันอะแล้วมันเป็นความรู้สึกยังไงบ้างพี่อยากฟังความรู้สึกเราหลังจากที่เราได้มาลดด้วยกันเนี่ย
หนูอยากขอบคุณพี่มากนะคะพี่ถ้าหนูไม่เจอพี่หนูก็คงไม่ผอมขนาดนี้ตอนแรกหนูคิดว่า3 เดือนเนี่ยหนูจะผอมไหมหนูยังถามพี่เลยหนูยังผอมหนูจะผอมได้ไหมอะไรแบบนี้หนูจะทำได้ไหมถามพี่เลยวันแรกๆใช่ไหมที่จริงๆค่ะแค่8
อืม
วัน มันลงไปเยอะนะคะถ้า 3 เดือนมันลงเยอะกว่านี้มันมีกำลังใจเยอะมากค่ะพี่ตอนนี้โอ้
อืม พี่คิดนะเส้นสีแดงตรงตะเข็บ
เออมันไม่เหมือนตัวเดียวกันเลย